โอ้ fuck yeah โอเค เอาไว้เคลียร์เรื่องเรตติ้งกันตรงนี้เลยดีกว่า เพราะดูเหมือนว่าคนจะเข้าใจผิดกันไปหมดเลย ผมแบ่งเรตติ้งเกมเป็น 4 เรตติ้ง ซื้อ รอมือ 2 แล้วแต่ท่านเลยแล้วก็เอาไปโยนทิ้งให้หมาแดก ไอเรตติ้งพวกนี้มันเป็นคำพูดความหมายของมันก็น่าจะชัดเจนในตัวของมันเองอยู่แล้ว และที่แน่ๆ มันไม่ใช่คำแฟนซีที่ผมคิดขึ้นมาเพื่อแทนคะแนน 1 2 3 4 จุดประสงค์หลักในการทำรีวิวของผมไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อบอกว่าเกมนี้ดีกว่าเกมนั้นยังไง โอเค ที่จริงเรื่องนั้นก็อาจจะสำคัญ แต่ประเด็นที่ผมให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งคือช่วยผู้คุณประหยัดตังค์ เพราะฉะนั้นเรตติ้งมันไม่ได้เรียงแบบนี้ แต่มันเรียงแบบนี้ต่างหาก ถูกต้องอย่างที่เห็นนั่นแหละ3เรตติ้งนี้ของผม ผมถือว่ามันอยู่ในระดับเดียวกัน แปลว่าเรตติ้งของผมมันก็จะมีแค่น่าซื้อหรือเอาไปขว้างทิ้งเท่านั้นเอง ที่ผมจัดเรตติ้งแบบนี้เพราะผมคิดว่าคะแนนที่เป็นตัวเลขหรือเป็นตัวอักษรแม่งไม่แฟร์กับสื่อให้ความบันเทิงเท่าไหร่เราก็รู้แหละว่าเกมไหนดี แต่ว่าของอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยม เพราะงั้นเกมที่ได้ 40 คะแนนของคนหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในเกมคลาสสิกขึ้นหิ้งของอีกคนหนึ่งก็ได้ แต่ว่าพวกคุณก็คงสงสัยว่าในเมื่อถ้าผมคิดจะแบ่งมันเป็นแค่น่าซื้อกับโยนทิ้ง แล้วจะแยกไอ้พวกนี้มาให้สับสนทำซากอะไร โอเค งั้นผมจะ break down ให้ทีละอันจะได้หายงงกัน แล้วแต่ก็ตรงตัวนั่นแหละ ขอย้ำอีกทีว่าเรตติ้งนี้มันไม่ได้ด้อยกว่าพวกต้องซื้อหรืออะไรพวกนั้น เพราะสำหรับคนที่ใช่เกมที่ได้เรตติ้งนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดก็ได้ แต่เกมพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นเกม niche มันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน ก็เลยอาจจะปล่อยแผ่นต่อยากหน่อย ถึงอย่างนั้นผมก็แนะนำให้ลองอยู่ดีนะ แต่ชั่งใจเอาจากรีวิวก็แล้วกัน รอมือสองอันนี้ก็ตรงตัวเหมือนกัน คือไม่ต้องรีบ เกมตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่ดีต้องเล่นแหงอยู่แล้ว แต่ต้องรีบขนาดออกไปสอยมือหนึ่ง full price ตอนนี้เลยไหม ก็อาจจะไม่ ส่วนเรตติ้งสุดท้ายต้องซื้อคือเรตติ้งที่จริง ๆ แล้วสำหรับบางคนมันก็พอๆกับเรตติ้งที่ผ่านมานั่นแหละ แต่สำหรับเรตติ้งนี้มันมีตัวแปรอยู่ 2 ตัวหลักที่ผมใช้เข้ามาตัดสิน ตัวแปรที่ 1 เป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุด มันคือกระแส หรือจะเรียกว่าเทรนด์ก็แล้วแต่ เพราะตัวแปรนี้คือตัวแปรที่คนให้ความสำคัญกับมันมากที่สุดในการปล่อยแผ่นมือสอง เกมพวกนี้จะเป็นเกมที่กระแสดี ดัง ผมต้องแน่ใจว่ากระแสของเกมพวกนี้แรงพอจนซื้อมือหนึ่งไปก็ไม่เสียดาย เพราะมันสามารถปล่อยต่อในตลาดมือสองได้ง่ายๆ เพราะงั้นถ้าเกมไหนได้เรตติ้งนี้ดูวันที่อัปโหลดวิดีโอด้วย เพราะถึงแม้ว่าผมแน่ใจว่ามันจะปล่อยออกง่าย แต่เมื่อเวลาผ่านไปราคามันก็ย่อมตก ส่วนตัวแปรที่ 2 ของเรตติ้งนี้ต้องบอกว่าหายาก และจริงๆ แล้วเป็นส่วนที่ผมโดยส่วนตัวให้คุณค่ากับมันมากที่สุด คือไอ้เกมพวกนี้มาเสนออะไรใหม่ต่อวงการเกม และช่วยผลักดันวงการเกมไปข้างหน้ามากแค่ไหน ซึ่งเกมพวกนี้นานๆจะมาสักที 5-6 ปีครั้ง ผมก็เลยแปลกใจอยู่เหมือนกันที่ช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ผมดันเจอเกมแบบนี้อยู่ถึง 2 เกม ก็นั่นแหละ ถ้าสรุปง่ายๆ มันจะเป็นแบบนี้ ต้องซื้อคือเกมที่รีบซื้อรีบเล่น ถ้าชอบก็เก็บ ถ้าไม่ชอบก็ขายซะ เพราะมันขายง่าย ส่วนมือสองกับแล้วแต่จะเป็นเกมที่ถ้าจะซื้อมาก็คงซื้อมาเก็บเลย คิดดูกันเองแล้วกันว่าอยากจะได้แบบเวอร์ชั่นถูกหรือเวอร์ชันแพง ตามนั้นนะครับ หวังว่าจะเคลียร์กัน